ท่านจะว่าโลกนี้เป็นโลกของมายา หูก็มายา ตาก็มายา กลิ่นก็มายาเห็นไหมสัมผัสก็มายา ในเมื่อมายาเราจะไปยึดมั่นถือมั่นทำไมเห็นไหม นิพพานคือไม่มีอะไรสักสิ่งสักอย่างนะ เห็นไหมท่านบอกกิจสงบ สิ้นอาสวะคำว่าสิ้นอาสวะก็คือ ไม่มีของที่หมักหมมอยู่ในจิต ท่านเราเปรียบเสมือนของดองนี่แหละเห็นไหม หมักหมมมันหมักอยู่ในจิตของเรา คืออาสวะ ถ้าไม่มีของพวกนี้เป็นหมักหมมอยู่ปุ๊บมันก็สิ้นถ้าว่าสิ้นอาสวะก็คือไม่มีของอะไรที่ไปปนอยู่ในจิต คำว่ากิจนี่ก็เป็นกิจที่ไม่มีอะไรเห็นไหมคือว่างนั่นแหละ เปรียบเสมือนว่าภาชนะก็ได้ ถ้าไม่มีภาชนะรองรับปุ๊บเอาอะไรไปใส่ปุ๊บ มันก็ร่วงหมด กิจก็เหมือนกับไม่มีภาชนะ ภาชนะรองรับไม่มีนั่นแหละคือว่า คำว่ากิจดั้งเดิม แต่ถ้ามีภาชนะเมื่อไหร่ปุ๊บเอาอะไรไปใส่มันก็อยู่ในภาชนะ มันก็ยังมี แต่นี้ภาชนะรองรับไม่มีก็เรื่องหลักว่านิพพาน ไม่มีอะไรไปรับรอง ไปรองรับคำว่าสุข ทุกข์ หรือความรู้สึก ไม่มีอะไรไปรองรับพวกนี้ปุ๊บ เขาเรียกนิพพาน เหมือนกับเขาให้เราไม่เอาวันแหละ เอามาทำไมล่ะไม่มีอะไรไปรองรับ ก็คือตัวเราไม่มีรองไม่สิ่งไปรองรับสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็ร่วง เห็นไหมเอาอะไรมาก็ร่วงร่วงร่วงนั่นแหละคือเราไม่ยัดไม่รับมั่นเราไม่รับเราไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ ท่านว่านิพพาน กิจของเราไม่รองรับมันมีกิจรองรับกับกิจไม่รองรับ ก็คือว่ายึดกับไม่ยึดนั่นแหละ เอาอะไรมาเราไม่ยึดมันก็ร่วงร่วงไปหมด ก็ตัวไม่มีภาชนะรองรับนี่แหละ ของนั้นก็ไม่หมักหมมเห็นไหมถ้ามีของภาชนะรองรับมันก็หมักหมมอยู่ในไม่ว่าสิ่งดีๆหรือสิ่งชั่ว มันก็หมักอยู่ตรงนั้นน่ะปนกันอยู่ เห็นไหม คำว่าว่างก็คือไม่มีภาชนะรองรับ ไม่มีผู้ไปยึดเห็นไหม ไม่มีผู้เอาไม่มีคนเอา เห็นไหมพระพุทธองค์ท่านก็บอกว่า เธอยื่นมาให้เราเราไม่รับเห็นไหม ของนั้นก็ยังเป็นของเธอใช่ไหมนั่นแหละ เพราะเราไม่รับถ้าเรารับปุ๊บของนั้นก็เป็นของเรา เห็นไหม หลวงพ่อสังวานก็บอกให้รู้เฉยๆเห็นไหม รู้เฉยๆรู้ซื่อๆนั่นแหละ อยู่เฉยๆนั่นแหละเหมือนกัน ปล่อยวางก็อันเดียวกัน ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่อยู่เฉยๆนั่นแหละเห็นไหม นี่แหละจุดของมันมาอยู่ตรงนี้ นี่แหละให้ระวังระวังอะไรล่ะระวังกิเลสกิเลสคืออะไรล่ะกิเลสก็คือความรู้สึกอารมณ์ตัวเองนี่แหละ รักโลภโกรธหลงโมโหโทโสอารมณ์ตัวเองทั้งหมด ความรู้สึกทั้งหมดนี่แหละคือตัวกิเลส ให้ระวังตัวนี้ล่ะ ระวังความรู้สึกตัวเอง ระวังอารมณ์ตัวเอง ไม่ให้ไประวังนู่นระวังนี่ไม่ใช่นะ นั่นก็มันแค่จุดเริ่มต้นจุดใหญ่ๆมันคือตัวนี้แหละ มันอยู่ในตัวเราหมด นี่แหละ กิเลสก็อยู่ในตัวเรา เอามันออกปุ๊บ มันก็เป็นมรรคผลนิพพาน มันอยู่ในไหนมันอยู่ใน ธาตุสี่ขันธ์ห้าเรานี่แหละ อารมณ์ความรู้สึกความนึกคิด นี่แหละล้วนแต่เป็นพวกนี้ทั้งนั้น ท่านจึงบอกไม่ให้เอาเห็นไหม ความคิดก็ไม่ใช่ของเราอารมณ์ก็ไม่ใช่ของเราความจำก็ไม่ใช่ของเรา ความรู้สึกก็ไม่ใช่ของเรา รูปเสียงกลิ่นรสก็ไม่ใช่ของเรา ในเมื่อไม่ใช่ของเรามันจะเป็นไหนมันก็ไม่เป็น เพราะเราไม่เอาเห็นไหมเมื่อไม่เอาก็ไม่มีเห็นไหม นี่แหละเหตุผลที่พระพุทธเจ้าให้มาดูในกายเราเห็นไหม มรรคผลนิพพานก็อยู่ในกายเรานี่แหละ ไม่ต้องไปหาที่อื่น มันไม่ได้อยู่ตามวัดตามวามันไม่ได้อยู่ตามคัมภีร์ มันไม่ได้อยู่ตามป่าตามเขาหรอก นี่มันอยู่ในตัวเรานี่ ละออกสิ มันก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่เอานี่ก็ไม่มี มันจะเหลืออะไรล่ะ เป็นมาสมองละออกละวาง สลัดออก เห็นไหมจาโกจาคะนี่มันบอก คือสลัดทิ้งนั่น สลัดอะไรสลัดอารมณ์สลัดความรู้สึกสลัดความนึกคิดใช่ไหม มันมีเพื่อก็สลัดออกสลัดออก คือทิ้งก็ได้เห็นไหม ทำไมท่านสอนให้เราทำบุญ เห็นไหม การสอนทำบุญไม่ใช่เราเอาบุญนะเห็นไหม ให้เราสลัดออก คือไม่เอาอ่ะฝึกไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอามันตัดจากที่มีของเราปุ๊บโอ๊ยฉันทิ้งอะไร นี่แหละการฝึกทิ้งนะ แต่เราทำบุญเพื่อจะเอาบุญเนี่ยมันก็เลยได้บุญ มันก็เลยมีภพมีชาติขึ้นมาเห็นไหม ทำบุญไม่เอาบุญเห็นไหม คือให้ก็คือไม่เอา ไม่เอาก็คือไม่มีนั่นแหละ